สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขูสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสวรรค์เนาะมื้อนี้ก็ฝนตกแล้วพี่น้องเกี่ยวข้าวกะ ยังบ่ทันแล้วฝนก็ตกห้ำแล้วเนาะมื้อนี้เขาก็อยู่ที่เที่ยงนาบ่ทันในเมืองเฮือนอยู่ ฝนตกลงมาแหย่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 อยู่ บรรยากาศฝนตกลิ้นอยู่เที่ยงไห่เที่ยงนาพี่น้องเอ้ย ฝนตกลิ้นขนาด เข้าซองไห่บ่ทันได้เก็บเลยเอ้ย งัวกะเนาะนะฝนหนาวพลพี่น้อง ฝนหนาวพล เฮาก็ยังหนาวนะฝนตกแล้วก็ลมพร้อมก็หนาวตัว แต่ยังตกบ่ได้แห้งเนาะเพอมื้อนี้พายุเข้าเด้ ยังตกบ่แห้ง ต้นบักสมอดกดก งัวเฮากำลังอันนั้นอยู่ ภาพมันสิบ่ค่อยงามปานใดเด้อพี่น้อง เชียงนา แล้วพอมันชื่อยังมาก็บ่ฮู้ หลังจากที่เพิ่นมาจากเซโนเนาะ ต่อกันเลยมื้อนี้ฮะถ่ายให้เบิ่งต่อกันเลย งัวก็หนาวก็เลยเอาเข้ามาในคอกนี่แหละ ในคอกวัวค่ะเนาะแต่ยังบ่ได้เอาเข้าคอกงัวได้พี่น้อง ฝนตกลิ้นหย่อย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  จะแม่นชาติฝนตก ให้เกี่ยวเขาแล้วก็บ่เนาะพายุก็เข้าดูดูพี่น้องเอ้ย เข้าตลอดเลย เข้ากระเดียกเข้ากระดอก ไล่เขาได้จะนอนมันก็เข้าเองมันแหละ แต่แพ้นมันไล่งัวเขาคอกไหมเป็นว่า สั่งเขาไล่งัวเขาคอกเลย เทียงนาเฮา มีรถลูจอด หนึ่งคัน วีโก้หรือว่าซูเปอร์คาร์ เดี๋ยวแล้วก็ CPR หนึ่งคัน <laughs> CPR ของพ่อ เท่มากอะไรเลย บัวลาวกำลังใส่หมวกกันน็อกอยู่ บรรยากาศเมื่อนี้ค่ะโอ้ยไม่อยากสิว่าหนาวหนาวไปเบิ่งดู คุณพ่อได้อะไรมา อะไรอ่ะ <laughs> นักบ่นี่ อันนี้เป็นแบตเตอรี่แบตเตอรี่พี่น้องเอ้ย แบตเตอรี่นักนัก แทนแทนแทน เงิน YouTube ออกนี่แหละได้ของขวัญให้พ่อกับแม่ <laughs> แผ่นโซล่าเซลล์พี่น้องเอ้ยเบะราคาเท่าไหร่เบะนี่8,000 ปลายเนาะพี่น้อง แต่ว่าบริเวณเงินทำผู้เดียวได้เงินหลายคน 8,200เงินหลายคนอยู่ สอยกันออกเนาะเงินคอยผู้เดียวก็บ่พอดอกพี่น้องที่พ่ออะไรว่าบ่พอพร้อม ร่วมกันพี่น้องเนาะเพราะว่าเราอยู่หน้าเรามืดเราก็อยากเบิ่งโทรทัศน์พร้อมเบิ่งโทรทัศน์ได้บ่เบะนี่เบะ อันเด้ขจี หนาวหนาวตอนนี้ค่ะเด้แผ่นโซลาร์เซลล์แต่มื้อนี้ค่ะใช้บ่ได้ดอกเนาะ เพราะว่ามื้อนี้มันครึ้มเบิดมื้อเข้ายังส่งให้บ่ได้เก็บค่ะ ผู้ สาวแพนอยู่เทิงเฮือนผู้ อยู่เทิงเฮือนผ้าสิบ่งามเนาะ เอาคือเอาขึ้นเทิงเฮือนก็ได้เอาตากอยู่เทิงแดดเพ
โอ้ยมันบ่ได้มื้ออื่นแล้วสิตักมือไปสิเป็นจักบอกจื้อบ่จื้อ เรียกขนมอีแถว
เมื่อแล้วถ่ายกินจนนั่นเมื่อแล้วอดบ่ได้ข้าวจี่มีบ่นมฮะ กินข้าวจี่ก่อนสิเมื่อก็ได้ หนาวอะไรมื้อนี้ฮะ ฝนสิตกแห้งได้
คนที่ต้องแห้งมันคือ
เห็นก็เจ้าแช่ขนาดเลย ฝนสิตกแห้งหัวมันเริ่มเข้าแล้วก็นี่ตอนแรกกลางคืนนี่แหละสิตกแห้ง บ่าวลาว
สวัสดีท่านผู้ชม
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งเนาะทางเทิงเป็นจังไดโอ้กล่องเก็บแบตเตอรี่เป็นมาซะเนาะ เก็บแสงค่ะ งัวก็ได้จังบ่ได้งัวผู้ใดสิได้ลูกก็บ่ได้จักเถื่อ กินน่องงัวได้ บักมุม
โอ้หมอได้ใหญ่เลย
ใหญ่เลยเนาะเฮ้ย
ใหญ่ไวเลย
ไปใช้วิก ฮะ ผักซื้อยาบ่ ใหญ่อะไรหมอเถิกหน่อยอันนี้ เนาะเฮ้ย
ไปยังเราผูกอะไรไม่เป็นไร
ว่าไปเลย นี่อันนี้เป็นบรรยากาศเทียงนาอันนี้เป็นน้องบอแงมเนาะ น้องบอแงมเพิ่นมาเอายาเพราะว่าเพิ่นแม่เพิ่นพากซื้อยา ตึงท้องเยื่องท้องหั่นแหละ เพิ่นได้แผงโซลาร์เซลล์แล้วเพิ่นก็สิมีแสงแล้วพี่น้องบ่เนี่ย มีแสงสว่างเพิ่นเอาโทรทัศน์มาเบิ่งผมได้ เรื่องใช้เพิ่นชื่อนะมาพร้อม ชื่อจานมาพร้อม จักเพิ่นสิเบิ่งได้บ่บุ นี่ใช่งัวค่ะ ไปใช่แหละงัวก็ได้ สะแพนเทิงเทียง อย่างเท่ เป็นบ้านผักต่างอากาศมีรถหรูจอดใต้ตารางหนึ่งคัน <laughs> อย่างขักเลยได้เข่าเฮาฝนตกหำเลยไปหลัดงัวก่อนมาเนี่ย งัวไปใช่นี่ เขาก็สิเมื่อแล้วจะหน่อยฝนตกหำแล้วจะในทางมันสิไล่ถ้าฝนตกแล้วมันก็สิแสะเราได้ทางก็ได้พี่น้องเอ้ย ไปหลัดงัวก็สิไล่เขาคอกเลยแล้วมันนี่นะ มื่อนี้เพิ่นกะ พอดีห่วมเงินกันเนาะโฮมเงินกันเนาะห่วมเงินพี่น้องเงิน YouTube เฮาออกอะไรก็เลย ให้เพิ่นไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์เขาว่าจะไปซื้อให้เพิ่นหั่นแหละแต่เพิ่นอยากไปเองเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นอยากไปเมืองเนี่ยเพิ่นไปเมืองแต่เฮิงเราก็เลยไปเองขับรถวิโก้ได้ไป แต่เฮาบ่ได้ไปดอกเฮาค่าเก็บข้าวเมียนข้าว ภาพมันสั่นก็ต้องขอโทษขออภัยละลายเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ใส่มากันฉันเลย กระต่ายหาลงอยู่ซุมื้อแต่บ่ถึกเนาะ บ่ถึก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปขึ้นลงมายังนั่นนี่ลงมากินหมังบกได้นี่ต้นมักกะบก เฮ้ย เฮ้ย ปีหน้าเดือนนั่นน่ะก็ให้มาเอาแล้วนี่เดือน6เพราะว่ามันสิยากเด้ เดือน6ก็ให้แม่ป้ามาเอาเนาะงัวเรา สำหรับผู้ที่เพิ่นอยู่กรุงเทพ สาวที่เพิ่นอยู่กรุงเทพก็ เลี้ยงให้เพิ่นก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพราะว่า งัวสะพอดพร้อมแน่นี่ สะพอดมีงัวลายได้พี่น้องเพิ่นมักซื้องัวซื้อควายไป เฮ้ยไปแม่ได้งัวเพิ่น มานอีกแล้วมั้งนี่จึงยำได้สิได้ลูกให้เป็นผู้เลยเดือน3เดือน4ผู้ เฮ้ย เฮ้ย มักแท้ๆมักกระบกนี่ไปไปไปเข้าแรงหนาวหันเข้าแม่ดำเข้าแรงไว้ไว้ เฮ้ยเฮ้ย พ้นกระตกเนี่ยมันหมอกมาเนาะ มันหมอกควันมา พูดเลยถ้าเรา ไต้พูดเลยถ้าเรามีแสงแดด ฮะ ไปไปไล่เขาคอกแล้วล่ะ เฮ้ย ไหนง่วงเขาคอกก่อนพี่น้องเอ้ย แรงแรงแรง แรงเด้อ เขาคอกเขาแรงได้คำเลย กินอยู่บดมือบดเว้นเลยก็ต้องเข้าคอกแล้วบัดนี้ เสียงก่อน เฮ้ยเฮ้ย เกี่ยวเข่าบนไล่มันนี่เกี่ยวสองอันเกี่ยวไล่บ่ได้ยันพ้นตกแหง ตกแหงแล้วมันสีเข่าเขาสีแหล่เขาสีดำนะ ถ้ามันบ่ตกแหงมันก็ไข่อยู่ดอกมันเป็นยังดอก แต่ก็บ่เป็นยังดอกซุ่มหนักก็ยัง บ่ปันใดเนาะ ฉันสุกปันใด สุกก็ยังบ่ก่อยนะก็ยังพอได้ ใส่หมวกกันน็อกคือขนาด พระเอก น้องแพรวเขาเมื่อแล้วน้องแพรวน้อยค่ะ ไล่เขาคอก ลัดเฮ้ยลัด มันอิ่มแล้วมันกินเบิดมือ ซื้อไม่บ่อันจานแล้วเทียจานค่ะ กระเดี่ยวงัดเอาในเฮือนมาฉลอก ฮะ ขอตูม ขอโตบ่มีจักพันเลยเหรอเบิดโตแล้วซื้อจานเด้พี่น้อง ซื้อจาน แถวถัดหนนะจานเราเทียมหนนะเฮ็ดยังแผ่นนะ ปิ้งชิ้น เป็นปิ้งชิ้นเนาะอยู่ใต้ตาราง เทียงเขาไปไล่งัวเขาคอกก่อนพี่น้อง ทงเขาต้องผูกได้งัวนี่ ผูกแต่งัวดำกับงัวใหญ่สองตัวนี่บ่ ปิ้งสิ้นแต่เพื่อนมันจะกินข้าวเลย โอ้ย มึงเอาสิบุเปียกสะบ่นี่ เราอยากเบิ่งโทรทัศน์เราอะเราอยากเบิ่งโทรทัศน์แล้วก็ไปเห็นหุงพร้อมพออยู่หน้าโทรศัพท์ก็สัญญาณมันบ่มีได้บ่มีอินเทอร์เน็ตเบิ่งหยังก็บ่ได้นะพี่น้อง ก็เลยถือโทรทัศน์เก่าๆในเฮือนค่ะ มาเบิ่งอยู่นะพี่ แล้วก็มันก็ซื้อจานใหม่1,100นั่นแหละหรือว่า1,200แหละจานมันก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บัดโตแล้วอะ จกเด็กจกเงินน้องอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ย เข้าเข้าเข้า แรง แม่กับลูกคนนี้ตุ้ยพี่เท่าได เขาแรงเขาแรงเขาคอก เฮ้ยเฮ้ย งัวแม่ป้าคนนี้ตัวใหญ่ๆ เฮ้ยเฮ้ย เข้าไปพ่อนเข้าแม่
ก็มีช่องเลยจ้ะเนี้ย
ท้องได้ค่อยวะ แต่หันยังบ่ได้ดอก มันสิได้ตอนล่า
ตัวใหญ่ที่สุด
ผูกเขาได้ผูกตัวใหญ่กับตัวดำ ผูกไหมเจ้า ตัวใหญ่ฮะ ให้เด็กตัวใหญ่ตาทองทองแล้วก็งัวดำมันมีเชือกมันอยู่นะฮัน ลมเด้อของงัวก็ได้ที่เรือบ่ได้ผูก ให้บ่เล่าเพิ่นเข้าไปผูกงัวเนาะ นี่ที่เรือก็ได้มักเทิกอันนี้แล้ว ป้าให้ใหญ่ก่อนมักเทิกนี่ ฮะเด้ตาทองทองค่ะตาลวกๆค่ะนี่เสือกมันนี่เฮ้ยมันมีเสือกอยู่ตัวนี้ป้าเสือกบ่ได้ตัวนี้งัวมันขี้รัก นี่ได้เสือกมันยาวๆเนี่ย
ผูกรักได้
พี่แล้วผูกรักอะไรก็ได้เขาได้ผูกรักนะมั้ง น่าจะเป็นรักนะหวังมันเป็นกลุ่มๆค่ะ มันดีดเจ้าเด้อ มันเก่งได้งัวสองตัวนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยหนาวอีหลีมื้อนี้ค่ะ คอกงัวค่ะเนาะ สองตัวนี่ก็ งัวแม่ป้านี่สองตัวนี่ แล้วก็สองตัวนั่น งัวเพิ่นสี่ตัวผู้เด้องัวเพิ่น สองเท่าอะนะ บ่เรากำลังผูก ปิดหัวให้เด้อเฮ้ย ไม่มีแต่เส้นใหญ่ๆหัวก็ได้ นี่ได้หัวก็ได้พี่น้องหัวงัวหรือว่าคลอกงัวแหละเนาะ สะแพนปิ้งซีนแห้งได้ตาราง เทียงนา พ้นนี่น่าสิตกอยู่ประมาณลายมืออยู่สังเกตเบิ่งมันเป็นหมอกหมอกหมอก อย่าตกแห้งของใครอย่าตกลายมือแห้งของใครเพราะว่าเข่าเฮามันสีนะ มีบ่ข้าวจี้หาติ๊บข้าวเป่าข้าวบ่มีต้องหุงเอาแหละเหมือนนี่ หุงกินเลย ได้สะแพนใต้ตารางพี่น้องเอ้ย
ยังกินกระพุ้งหิวข้าวเลยนะ
สวัสดีค่ะบนมือไหม มาเราไปกินข้าวกินน้ำแล้ววะยังก็แพน ไก่กับแซวๆอยู่ สิเมื่อแล้วบัดนี้ บ่เมื่อได้ใช้แอนค่ะบ่เมื่อบ่
คือบ่เอาป่า
บ่ได้
กินได้เป็น
บ่ได้กิน เฮาก็ไปฉีดเบ็ดเอา เพิ่นคิดว่า ชี้นั่งชี้ย่างเมื่อได้ค่ะรับตาชึงๆอยู่ เย็นเย็นนี่ ชิ้นควายได้นี่บอกชิ้นยังไง
ข้าวน้อย กินควายหมัดเดียว
50ผู้ แพงได้ เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปกินข้าวจี่ก็บ่เนี่ย หันได้พี่น้องโทรทัศน์เก่าแล้วก็ชายยังอันนี้จะเป็นแบตเตอรี่มันเนาะ แบตเตอรี่ นี่แบตเตอรี่ก็ใหญ่เติบอยู่ แต่บ่ฮู้สิทนทานจังได นี่เด้
ยัง
ว่าแบตเตอรี่120
แบตเตอรี่120อันนี้
ไปว่าเอา100
ให้เด้นี่
โอ้มึงเนี่ย
ยานี่แหละกินตลอดนี่พี่น้อง กินตลอดแล้วอยู่ได้ยันยานี่แหละขวดละ1,200ผู้ใดนี่ค่ะ ก็ที่แล้วเวลาหาเงินมาก็พอได้ซื้อนี่แหละ ซื้อยา
เอา เขาให้
เด้
ร้อย เท่านั้นโอ้ยเอา100ตายโลด เลยตื่มเงินแค่200
ก็เลยได้ตัวนี้แม่นบ่ ยา มันเป็นว่านหางจระเข้เนาะ อันนั้นก็สิเป็นคือสิแม่นอันหับแสงแดดนั่นแหละ เบิ่งแล้วเนาะเนี่ยจักที่เบิ่งได้บบุโทรทัศน์ห้างนี่ จะบอกได้ว่าหยกมาซื้อจานมาอย่างดีโทรทัศน์ตาย
คุณจะโยนถิ่มเข้าป่า
โยนถิ่มกับป่าแล้ว
เดินก็ได้
เท่าไรหน้านี่นะ จานนี่1,100 1,100นอนอยู่พี่น้อง1,100โอ้ผลเบิดเงินลายแล้วมันนี่
ลายมีสักพัน
ไป
ให้ ให้ใช้ประตูเย็นบ่ให้เสียบตัวนั้นพร้อมตัวนี้พร้อม
ใช่เจ้าว่ารีโมทในใช้
หัน รีโมทก็อยู่ในหันแล้วในกล่องหันเลยจาน เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ เฮาก็จะขอจบคลิปเอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮาเนาะพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีเพิ่นก็จนเมื่อยตั้งแต่เช้า จนค่ำปุ๊บ